Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
รอรอใครครับ รอเจ๊แปดรอน้องแพรวรวยไปรับ นานมากกินได้เป็นตัวแล้วควายอ่ะควายควาย
ถึงแต่กี่โมง
สามโมงครับ
ตอนนี้สี่โมงสามสิบห้า
พี่หนึ่งขึ้นขึ้นเครื่องกี่โมงนะ
ทุ่มนึงต้องถึงสนามบินแล้วทุ่มนิด
เป็นความผิดของเจ๊แปด
ๆเป็นความผิดของพวกเราที่เรายังไม่เข้าไปกิน
อ๋อ
ไม่ใช่ความผิดเขา
คิดยังไงครับกับการที่นั่งรออย่างนั้นเด็กคงไปหาอะไรสักอย่างนึง
พี่ตั้งแต่ตอนเช้ามาผมได้แซนด์วิชแค่อันเดียว
ชีวิตรันทดนะครับคิดยังไงครับ
เยี่ยมมาก
พี่ด่าเจ๊ขนาดนั้นเลยเหรอ
ด่าพี่
ครับครับโทษครับโทษครับ
ไหนอะเนี่ย ก็เลยให้พูดว่าอะไรครับ
ผมใช้หนึ่งเหรียญ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอานี่เอาเนี่ยตัวนี้เอาตัวนี้
มันไวมากเลยดิ
ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ
ดิจิมอนดิจิมอน
ไปแล้วฮะ ปั๊บหนีขึ้นไปตึ๊ด
เหี้ยทางแทบแตก
หลับตาแล้วใช้ใจหยิบ ปั๊บละ ปั๊บละปั๊บโอ้ยวืดเลย
เกินอ่ะ
เออหมายถึงตู้แล้ว
ใช่หนักเกิน
เนี่ยตัวเขียวอ่ะเออ
อะไรอ่ะหยิบอะไรวะน่ะลง
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยโอ้
ต้องดูลายบนครับดูลายบน
อะไรวะ
เอาเบี้ยวครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับตาแล้วใช้ใจหยิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวเอาโอ้โหนึกว่าสามครับผม
สวัสดีค่ะพี่เคสวัสดี
สวัสดีครับทำไมถึงมาสายฮะ
ไม่ช่วยทางเลยค่ะพากันหลงค่ะ
Well, gives a damn about the profits of Tesco.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
ไหนก็ได้ไหนก็ได้ ไปไปเออ
คืนเลยไม่ต้องเคี้ยว เฮ้ย
บังคับบังคับ เป็นวิธีการกินที่ถูกต้อง
มันต้องมีเอฟเฟกต์จะได้ double เบอร์เกอร์เข้าไป
โอ้ยลงแขกแซลมอน เยดโดโคตรคูลไป
แซลมอนร่วมสาบานเลย แซลมอนร่วมสาบาน
อ่าไหนจิ้มไหนวะ
จิ้มไหนวะ จิ้มไหนวะ แจ็คไม่ได้แจ็คไม่ได้
ไอ้แจ็คมันต้องเรียงกับพื้นยาวๆอย่างนี้แล้วแล้วจมูกซื้อ
มันมันไม่ได้แจ็คมันไม่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รวยมึงจะฆ่ามันไงน่ะ
ไม่มันเบามันเบาแจ็คมันเบาเชื่อมันไม่ใช่วาซาบิแท้ มันไม่ใช่วาซาบิแท้มันมันไม่ใช่วาซาบิแท้แจ็คเชื่อดิ
ชาเขียว
มันจะตายแล้วนะ เทินเทินเทินอีกชิ้นหนึ่งเอาไปประกบประกบ อ่าต้องสวยงามมีสาหร่ายด้วยสวยงามอ่า นี่มือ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  ตะเกียบไม่ต้องเออ
รอแป๊บนึงรอแป๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
มันไม่ใช่วาซาบิแท้
ไปก่อนหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
ต่อเรื่องมา
มา
ชึกชึกโจะชึกชึกโจะ
อะไรมันเนี่ยอะไรมันเนี่ย
ไม่เหมือนมึงหิวอะด้วย เอ้ยยังไม่ได้เลย ไป เป้าที่หนึ่ง ครับ
อีกสองเป้าอีกสองเป้า
พอกันพอกัน ไอพี่นะ มีบอกขอให้พี่ชนะเนี่ย
ผมจะพยายามนะ
หนึ่งสองสามตึ๊บโป๊ะ
ขยี้แล้ว
มีขอชนะรอบหน้า
จะออกอะไรมันก็บอกเขาสิ
ครับ
มันต้องโทษตั้งแต่ผมคนแรก
อ่ะ โอ้โลโลด้วย โจแซลมอนไฟราววัน
โลยอม
ไป
หนึ่ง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 เนี่ย
มา ไปครับพวกเราทู ไป เอ้ยอึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวมันเกินป่ะวะ ไม่เหมือน
ติดลม
ติดลมติดลม เขาเล่นกันแค่สามไม่เล่นสี่เลย
หิวหิว
มาสุดท้ายแล้วมันเอามามามา เฮ้ยเอานะตรงนั้นมาดิไอ้ตรงนี้สนุกกัน ไปครับ เฮ้ยตึบตึบตึบเฮ้ย โบ โอ้ย
คุณคิว
ไป เหมือนอ่อยให้อ่ะ
ไม่เอาอีกรอบสุดท้ายล้างตาล้างตา
แหมล้างตาล้างตา
ล้างตา
ล้างไส้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยพวกพวกเลย
ที่ไหนโอ้ใจ
หนึ่งสองสามเอาเอายังเอายังยังยัง มา
หนึ่งสองสามไงเป็นปัญหาที่ตรงอวัยวะที่เรียกว่ากระปู ไม่กล้าบอกให้เธอฟัง ว่านกเขาไม่ขัน
หนึ่งสองสาม
มา
หนึ่งสองสาม
เอามึงทำอะไรกัน มึงตำหมากกันไงวะ หนึ่งสอง หนึ่งสองเฮ้ย
ไม่ใจเลยอะ
วับ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ฮึบเฮ้ย double roll อ่ะ
double roll อ่ะ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยละ
โอ้แตกเลย
เฮ้ยโอ้ย triple roll triple roll
มีกันไกลด้วยมือ ริวแก้มือชาหนึ่ง
ยอม
ไปแชทไปแชท
มา
มีล้างตาว่ะ เอ้ย double roll double roll ต้องเอาแล้วมาหนึ่งสองสาม
โอ้ยแจ็คคนสอง
double roll double roll double roll ไปบับบับ อีกทีนึง double
แม่งจิ้มมัวจิ้มเมียไปหมดแล้ว เฮ้ย
โดนไปสิมือ
Double roll
นี่แหละอาหารจะหมดแล้วอย่างนี้แหละ
พี่เดี๋ยวเล่นอย่างนี้ดีนะ
ดีดีดี
เจริญอาหารอยู่
ไม่ไม่คนเล่นทรมาน
ไม่ได้ทักยาอยู่แล้วบอกไอ้เหี้ยแม่งหมดจังไว อ่าอันนี้เป็นรอบพิเศษนะใครแพ้กินสองชิ้นแล้วคัดออกเลยจะมีคนเดียวที่ชนะแล้วไม่ต้องกินไปครับตึกตึกโป๊ะ
นี่นันกัด
โป๊ะ
พี่กินสามเลยนะ
เป็นซาซิมิ สามสองหนึ่งไป ชกหน้า
เอานะ
อื ผู้ชนะมีอะไรจะพูดกับผู้แพ้ทั้งหลายไหมครับ
ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ
ไอ้เจ๊ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ double ซาซิมิ หนึ่งสองสามไปครับ โค โค ไอ้เจ๊ สถิติใหม่ครับแข่งสิบแพ้เก้า
มันโนเลย
ขอยังขอยัง
ขออีกหนึ่ง
สามชิ้นครับสามชิ้นครับ
ซาซิมิสามชิ้น
เอ้ยเกลีมันได้หมดอ่ะ
พร้อมแล้วกำมือมา สามสองหนึ่งไป
กินทีละชิ้นได้มันต้องได้ดวลอ่ะพี่มันดู คลองเตยล็อกเก็ตหรือเปล่า
ของเลยเราเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม ปึ๊บ
ไม่โดนไม่โดน แถว แถว
อีกเป้าหนึ่งอีกเป้าหนึ่งหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้น
ใจอะไร
เหมือนเหมือนดีใจไม่หิว
หน้าสองในหนึ่งไง
มันต้องมันต้องน้ำชิ้นนึง
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่บีบจังเลย โดนไปเยอะเดี๋ยวเราอะแก้มือไหมเจ๊
แก้มือ
ยกแขน มาอีกทีหนึ่งสองสามไปปึ๊บ
เจ๊เอาอีกตาปะ
น้องเขาขอ
แจ็คมาช้าทำโทษแจ็คก่อน ตายตายตายเฮ้ย
ดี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  เอาสองในสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เรียบร้อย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 ครับ เรียบร้อย
เหมือนทำกินเองอ่ะ
ช้อนไหมพี่เอาช้อนนะ เอาช้อนไหมพี่กินง่าย
เหมือนสุกี้อะ
รสชาติเป็นไงครับซ่าซ่าผสมรวมกัน
กูแยกไม่ออกเลย
น้ำ
คอแห้งคอแห้ง
ๆแล้วพี่เคกินเสร็จ ยังไม่สู้นะยังอยู่เฉย
อ่ะคนน้ำทิ้งท้ายคอคอ
ไม่อันนี้มันชอบกิน โอ้ รวยมึงเล่นอะไรกันเนี่ย จะเอาฮาไปไหน
ผมรวยนะครับตัวแทนฝ่ายกรุงเทพวันนี้จะยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพของพี่หนึ่งครับ
ทำอย่างกับกูไม่เคยมากรุงเทพอ่ะ
พร้อมครับ
ปั๊บปั๊บนะ
อ่า หนึ่งสองสามจึกจึกโป๊ะเอ้ยนำไปก่อนหนึ่งศูนย์อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยเสมอเสมอเฮ้ยแพ้แล้วนั่งมั่งดิแหมเมื่อกี้ยืนแอคเลยสามสองหนึ่งไปครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ที่สุดท้ายพี่เฮ้ย
หนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะต่อยแล้วไป
ทำเองกินเองเคยดูไหมรายการเนี้ย
มาหนึ่งสองสามไปครับ ว้าว
วันนี้จะยินดีต้อนรับสู่ประเทศของพี่หนึ่งครับ
มานี่มานี่กล้องอ่ะ ทำเองกินเอง
เอาเฮ้ยเมื่อกี้แม่งยังยืนอยู่เลยไอ้จัดนอนแผ่แล้ว
มันไม่ใช่วาซาบิแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวรวยรวยปกติเขาไม่กินงี้เขายกแล้ว
อ๋อเหรอ ผมมามาเนี่ย
อุ้ย
เอ้ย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 อย่างนั้นเว้ยมันต้องอย่างนั้น
มันไม่ใช่วาซาบิแท้ มันไม่ใช่วาซาบิแท้ มันไม่ใช่วาซาบิแท้
เฮ้ยแต่รวยแม่งไม่เอฟเฟกต์เลยว่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
วาซาบิ
อย่าร้องเป็นตุ๊ดเลยนะ
โอ้ย
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your